การฟังเป็นต้องฟังจนรู้สึกจริงๆว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรกันแน่ ฐานที่มั่นอันเป็นที่สุดของการอยู่ร่วมกันได้รอดคือใจ ตราบใดมีความเห็นใจกันตราบนั้นจึงมีฐานที่มั่นของครอบครัว แว่นส่องใจอันเป็นที่สุดที่จะทำให้เห็นใจกันจริง ไม่ใช่การมานั่งเดาใจกัน แต่เป็นการคุยกันได้รู้เรื่อง และเพื่อคุยกันรู้เรื่อง คุณจำเป็นต้องฟังเป็น เท่ากับหรือมากกว่า พูดเป็น การฟังเป็น ไม่ใช่แค่ฟังด้วยหู แต่ต้องใช้ทั้งหัวใจฟังด้วย ฟังจนสัมผัสรู้สึกจริงๆว่า อีกฝ่ายต้องการอะไรกันแน่ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนเราจะรับรู้ความต้องการของคนอื่น ในเมื่อทุกคนจดจ่อจะรู้แต่ความต้องการของตัวเอง และอยากพูดให้คนอื่นทำตามที่ตัวเองต้องการ การเลือกคนที่มีความเชื่อตลอดจนความต้องการดีๆในชีวิต เอามาเป็นคู่คิดร่วมกัน จึงเป็นด่านสำคัญที่สุด เพราะเป็นบันไดให้เข้าถึงกันได้ง่ายที่สุด สมดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า คู่ที่จะไปกันได้รอดต้องมีศรัทธาเสมอกันเป็นอันดับแรก แต่ด้วยความไม่รู้ คนเราจึงไม่สนใจเรื่องศรัทธา แต่สนหน้าตา สนฐานะ สนเปลือกนอกที่ตัวเองต้องการเป็นอันดับต้นๆ กว่าจะปอกเปลือกออกเห็นแก่นแท้ภายใน รู้ชัดว่าใจไม่ตรงกัน และไม่มีวันตรงกัน ใจก็ห่างกันเกินกู่แล้ว เห็นใจกันไม่ได้อีกแล้ว